สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับถนอมศักดิ์ Channel เช่นเคยครับ EP นี้นะครับผม เราจะพามาเก็บผัก จิ้มน้ำพริกนะครับ กับน้ำพริกที่เราตำไว้เป็นน้ำพริกปลาช่อนทะเลนะฮะ แล้วก็จะพามาเก็บไปถั่วพูกับลูกไอ้นี่ฮะ ลูกตำลึง นี่ ท่านไหนที่ ผมก็ยังไม่เคยลองชิมนะ วันนี้เดินออกมาเห็นมันอ่อนๆอยู่นะ ว่าจะเก็บไปลองชิมจิ้มกับน้ำพริกนะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่านการต้มนะ เรากินแบบดิบๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองดู เราจะพาเก็บครับผมว่ามันได้กี่ลูกนะเอาลูกไม่แก่มากนะครับ เดี๋ยวคัดลูกที่อ่อนๆประมาณนี้เดี๋ยวเอาไปจิ้มน้ำพริกลองดูว่ารสชาติจะประมาณไหนเนาะมาเก็บด้วยกันครับ คุณผู้ชม เอาลูกอ่อนๆ เอาแต่ลูกอ่อนๆมัน ยังไม่เคยลองกินนะเดี๋ยวจะลองชิมดู ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ได้ถั่วพู2ลูก แล้วก็ลูกตำลึง เดี๋ยวจะลองไปจิ้มน้ำจิ้มน้ำพริกปลาช่อนทะเลที่เราตำไว้กันดูนะครับ ว่ารสชาติของไอ้ตัวเนี้ย กินแบบมะเขือ รสชาติมันจะได้ประมาณไหน กินน้ำพริกกันครับ ครับคุณผู้ชม เดี๋ยว จะพาชิมลูกตำลึง กับน้ำพริกปลาช่อนทะเล ที่เราเผามาไอ้ตำมาเนี่ยนะครับ ว่ารสชาติมันจะเหมือนมะเขือหรือเปล่า ครั้งแรก ไม่ต้องผ่านการต้มนะดิบๆเลย จะลองดู ก็รสชาติประมาณไหน มันนี่ครับ ใช้มือเลยนะ คล้ายๆมะเขือ ผมกินแบบ ไม่ผ่านการต้มเลยนะ เดี๋ยวลองกินเปล่าๆก่อน ว่ารสชาติประมาณไหน จะ คล้ายๆแตงกวาครับ <laughs> คล้ายๆแตงกวา เพิ่งลองกินครั้งแรกเหมือนกันนะ <coughs> ใช้ได้ใช้ได้ แต่ท่านไหนที่ ไม่สันทัดในการไอตอนดิบก็เอาไปต้มน่าจะเข้าท่าดีเหมือนกันนะครับ ปลาน้ำพริกปลาช่อนทะเลครับคุณผู้ชม เอาใส่ตู้เย็นไว้นะได้กินนานๆนะครับ ดำง่ายๆ แล้วก็มีถั่วพู นะครับคุณผู้ชมครับ ลูกตำลึงดิบ จิ้มน้ำพริก อร่อยใช้ได้ครับคล้ายๆแตงกวา คล้ายๆแตงกวามา สำหรับ EP นี้เอาการจิ้มลูกตำลึง มาให้ FC ได้รับชมนะครับผม อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม สำหรับ EP นี้ ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับลาไปด้วยลูกตำลึงนะครับผม นี่เลย <laughs> ดิบๆ ไม่ต้องผ่านการต้มถ้าต้มก็น่าจะโอเค ลาไปเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ